สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ
ปล่อยใหญ่ที่ปล่อยใหญ่ที่
วันนี้เรามาพบกับต้าวหยองยุคนเดชหรือหมูหยองนะคะ
ใส่ชุดแล้วว่าพ่อเลยติลูก
มาในสไปเดอร์แมนนะคะ
ฮะ
อยู่กรุงเทพคนเดียวก็คง
ใส่ชุดแล้วว่าพ่อเลยติ
คิดถึงพ่อแม่นะคะก็เลย
เขาบ่เจาะปากให้
ไลฟ์มาหาพ่อแม่นะคะทำเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ ยังเป็นเด็กห้าขวบอยู่เสมอสำหรับ
เฮ้ยเขาไม่เจาะปากให้ก็เลยพูดไม่ได้ ใช่ไหม
ต้าวหยองยุคนเดชนะคะ
เขาไม่ได้เจาะปากให้ใช่ไหม
ยังไงก็ ขอบคุณกลุ่มแฟนคลับบ้านฮักต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ ที่นำภาพสวยๆ คลิปสวยๆ มาให้เราได้ชม ยังไงก็เข้าไปติดตามชมความน่ารักของน้องต้าวหยองยุคลเดชสไปเดอร์แมนหมูหยองได้เลยนะคะ
ได้หัวเดียว
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
จะไปหาใต้ลิมิตว่ายืดว่าเดียนเด้อ กับแจกกันเด้อ
มันพริบมันพริบตาได้ด้วยเนี่ย พริบมันพริบตาได้ เอ๊ะไป
มีคนส่งของขวัญนะคะ
ผู้ใดอยู่ไกลกับไปเป็นหมู่ลูกนะเด้อพี่น้องเด้อ ลูกว่ามีหมู่เลย
เปลี่ยนเถอะสไปเดอร์แมนทำไมมีนมหมดแล้ว
ยังหายใจบ่ออก
หมูกระทะ
มีพ่นน้ำด้วยนะ มีที่ที่พ่นน้ำด้วยแป๊บหนึ่ง
โอ้ยมีมาป้อนน้ำอีก ยังสิบ่เปื้อนบ่บัด
ไม่ได้หลับสนิท ก็รอคอยแต่กลัวลูกพูดไงรอนอนรอแล้วเออจะเปลี่ยนไม่ได้ดูตั้งกี่วันละ
ทีนี้หลับแน่
คนอื่นเขายกออนไลน์
นะ
ที่นั่งเอา
ผมเช็คอินออนไลน์ให้พ่อมันเลยตั้งแต่ออนไลน์แล้ว
พ่อนั่งกลางผู้หญิงกบสองข้าง
อ่า
<laughs> เอาไม่ชอบเลย
ไม่ อึดอัดอยู่เงี้ยพ่อก็เลย
ผู้สาวนั่งประกบข้างทั้งสองนี่
มันมันไม่ ไม่ไม่เลยรอบหน้า เลือกที่นั่ง เลือกที่นั่งเป็นนินมาต่างไปเลย
อันนี้เราก็ไม่ได้เลือกไม่ใช่เหรอ
ไม่เลือก random เนาะ
นั่นแหละ กูจะว่าได้หัวโปก
เปิดรถ เลยอ่ะ ร้านเลย ไม่มองมองเขา